สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็พับกบ พบกับถูกแล้ว พบกับคุณครูอาร์ตอีกเช่นเคยนะครับ ในวิชา Computer ของเรานั่นเอง โอเคครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ เด็กๆเราอยู่ในหน่วยของ ใช่แล้วครับ หน่วยต้นไม้นั่นเองนะครับ เด็กๆ โอเคครับ เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าวันนี้นั้นคุณครูอาร์ตจะนำรูปภาพต้นไม้ แบบไหนมาสอนเด็กๆวาด ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เปิดโปรแกรม Paint ของเด็กๆได้เลยครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการนาฬิกาเสียนาฬิกา เสียเวลา ถูกแล้วคุณครูอาร์ต โอเคครับ เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับเด็กๆเด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมครับ เรามาเริ่มฝึกวาดรูปด้วยโปรแกรม Paint กันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยให้เด็กๆนะครับ วาดในส่วนของพื้นด้านล่างขึ้นมาก่อนนะครับ ครูอาร์ตจะใช้สี่เหลี่ยมมุมแหลมนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราจะวาดพื้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ลากจากมุมซ้ายนะครับ ไปถึงมุมด้านขวาเลยครับเด็กๆเสร็จแล้วนะครับให้เด็กๆกดออกที่ด้านนอกรูปภาพสี่เหลี่ยมหนึ่งครั้งนะครับ ต่อไปนะครับ ต้นไม้ต้นแรกที่คุณครูอาร์ตนั้นเตรียมมาสอนเด็กๆในวันนี้นะครับ กดไปที่วงกลมเลยครับ ต้นไม้ต้นแรกนะครับ คุณครูอาร์ตตั้งชื่อว่า ต้นไม้อมยิ้มนั่นเองนะครับให้เด็กๆวาดวงกลมขึ้นมาเลยนะครับ แบบนี้ครับ วางไว้ตรงไหนก็ได้เลยนะครับ เด็กๆคุณครูอาร์ตจะนำมาวางไว้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วในส่วนของลำต้นนะครับ คุณครูอาร์ตก็จะใช้ เส้นตรงนั่นเองนะครับ คุณครูอาร์ตทำการกด Shift ค้างไว้ทำไมคุณครูอาร์ตต้องกด Shift ค้างไว้ เพราะว่าอะไรนั้น ครูอาร์ตจะสาธิตให้ดูนะครับ กด Shift ค้างไว้และกดวาดเส้นตรงเห็นไหมครับ เส้นตรงจะไม่เบี้ยวเลยครับเด็กๆ เห็นไหมเอ่ย ครูอาร์ตก็จะให้อยู่ตรงกลางเนาะ เสร็จแล้วครูอาร์ตก็จะทำการวาดกิ่งไม้ต้นของต้นไม้แบบนี้ ขึ้นมาด้วย โอเค ต้นที่หนึ่งของเราเสร็จแล้วก็คือต้นไม้อมยิ้มนั่นเอง ต่อไปนะครับเรากลับมาที่วงกลมอีกครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้คุณครูอาร์ตจะวาดตรงนี้แล้วกันนะครับ ต้นไม้ต้นนี้คุณครูอาร์ตตั้งชื่อว่าต้นไม้ไส้กรอกนั่นเองครับเด็กๆให้เด็กๆวาดวงกลมแบบแนวตั้งแบบนี้เลยนะครับ จะสูงเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตามที่เด็กๆต้องการเลย คุณครูอาร์ตเอาประมาณนี้ละกัน เสร็จแล้วเรากลับมาที่เส้นตรงนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะวาดต้นนะครับ โดยใช้เส้นตรงกดชีพค้างไว้ด้วย เสร็จแล้วเราก็จะวาดกิ่งเข้าไปด้านในแบบนี้ ครูอาร์ตวาดกิ่งเดียวพอเด็กๆจะวาด 2-3 กิ่งก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะวาดต้นไม้ต้นที่ 3 นั่นเอง ให้เด็กๆนะครับไปที่ สี่เหลี่ยมมุมโค้งนั่นเองครับเด็กๆคราวนี้คุณครูอาร์ตจะวาดตรงนี้ก็แล้วกันนะครับเอาว่าจะวาดเป็นสี่เหลี่ยมมุมโค้งแบบนี้ ความสูงเท่าไหร่ก็ได้นะครับตามที่เด็กๆต้องการเลยคุณครูอาร์ตจะ ไว้ความสูงประมาณนี้ละกันนะครับ โอเคครับต่อไปเราวาดในส่วนของต้นแล้วก็กิ่งไม้นะครับครูอาร์ตก็จะใช้เส้นตรง อีกเช่นเคยนะครับ เสร็จแล้วก็จะวาดกิ่งไม้แบบนี้ด้วย วาด2กิ่งเลย โอเคครับต่อไปเป็นต้นที่4นะครับคุณครูอาร์ตก็จะใช้สามเหลี่ยมนั่นเองนะครับให้เด็กๆวาดสามเหลี่ยมแบบนี้เลย ครูอาร์ตจะวาดไว้ทางขวาตรงนี้แล้วกันนะครับ แต่ ต้นนี้นะครับคุณครูอาจจะวาดทั้งหมด3ชั้นด้วยกันนะครับคุณครูอาร์ตก็จะใช้สามเหลี่ยมวาดขึ้นไปแบบนี้อีกชั้นหนึ่ง แล้วก็แบบนี้อีกชั้นหนึ่ง เป็น3ชั้นนั่นเองเสร็จแล้วเราใช้เส้นตรงนะครับในการทำ ต้นนะครับ แบบนี้ ครูอาร์ตก็จะกดชิปค้างไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ ในส่วนของต้นนี้คุณครูอาร์ตก็จะให้ ติดอยู่กับด้านล่างของสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับเพราะว่าจะไม่เอาขึ้นมาข้างบนโอเค ต่อไปนะครับครูอาร์ตก็ใช้ยางลบนะครับลบ ในส่วนของมุมแหลมแบบตรงนี้ออกนะครับดูตามคุณครูอาร์ตได้เลยนะครับครูอาร์ตขอกด Ctrl บวกนะครับเพื่อขยายยางลบขึ้นมานิดหนึ่ง เสร็จแล้วครูอาร์ตก็จะลบมุมแหลมของสามเหลี่ยมตรงนี้ออก เด็กๆลบตามคุณครูอาร์ตได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับเราจะลบกันทั้งหมด2ที่นั่นเอง ก็จะได้ต้นไม้แบบนี้เหมือนต้นอะไรเอ่ยใช่แล้วครับเหมือนต้นคริสต์มาสเลยใช่ไหมครับถ้ามีดาวด้านบนนี่ใช่เลย โอเคครับเด็กๆต่อไปนะครับ ก็จะเป็นต้นไม้แบบว่า มี2กิ่งนั่นเองนะครับครูอาร์ตก็จะใช้วงกลมนะครับวาดวงกลมแบบนี้ก่อน แล้วก็จะวาดวงกลมแบบนี้ ตรงนี้ เสร็จแล้วใช้เส้นตรงนะครับลากแบบนี้เลย แล้วก็ ใช้เส้นตรงลากแบบนี้ มีกิ่งแบบนี้ด้วย แล้วก็มีกิ่งตรงนี้ เด็กๆสามารถเพิ่มกิ่งที่3ไปได้นะครับโอเคครับเด็กๆต่อไปนะครับเราก็จะมาวาดพุ่มไม้กันครับเด็กๆมีต้นไม้แล้วก็ต้องมีพุ่มไม้ใช่ไหมพุ่มไม้ก็จะง่ายมากๆเช่นเดียวกันกับต้นไม้นะครับเราก็จะใช้วงกลมแล้วก็วาดลงไปด้านล่างตรงพื้นแบบนี้นะครับให้ส่วนของเส้นโค้งของวงกลมเนี่ยโผล่ขึ้นมาด้านบนนะครับแบบนี้ จะสูงแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะต่ำลงไปใน ตรงไปแบบนี้ก็ได้นะครับ วาดก็จะวาดพุ่มไม้แบบนี้ มีพุ่มเล็กแล้วก็มีพุ่มใหญ่อาจจะวาดซ้อนกันก็ได้นะครับเด็กๆแล้วก็วาดไปแบบนี้อันนี้อันเล็ก ตรงนี้ก็อันเล็กมากอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นพุ่มใหญ่ๆเลย หรือว่าจะวาดซ้อนกันแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับต่อไปเราใช้ยางลบนะครับลบส่วนที่เกินลงมาด้านล่างออกนั่นเอง ค่อยๆลบนะครับเด็กๆค่อยๆลบ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ จะเห็นได้ว่าครูอาร์ตลบ เลยไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับเราสามารถใช้เส้นตรงนะครับกดชิปค้างไว้นะครับถ้าเรากดชิปค้างไว้เห็นไหมครับมันจะเป็นเส้นตรงแบบไม่เบี้ยวเลย ก็จะใช้ ลูกศรบน แป้นพิมพ์ของเรานะครับเลื่อนซ้ายขวาหน้าหลังได้เห็นไหมครับ ครูอาร์ตก็จะเอามาทับ ในส่วนที่ครูอาร์ตลบเกิน นั่นเอง เสร็จแล้วใช้ลบ เส้นของวงกลมอันเล็กที่ทับวงกลมอันใหญ่ออกไปนั่นเองแบบนี้ ต่อไปนะครับเราก็จะมาใส่สีกันครับให้เด็กๆกดไปที่ถังสี เสร็จแล้วก็เลือกสี ที่เด็กๆชอบได้เลยนะครับจริงๆไม่จำเป็นจะต้องเป็นสีเขียวนะครับอาจจะเป็นสีส้มก็ได้นะครับให้ความรู้สึกว่ามันคือฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะครับมันคือใบไม้ที่แห้งแล้วนั่นเอง อันนี้ก็เป็นสีเขียว อาจจะเป็นสีเขียว เข้ม หรือไม่ก็จะเป็นสี ที่สลับโทนกันนั่นเองนะครับเพราะว่าก็จะไล่โทนนะครับอันนี้เอาเป็นสีเขียว อันนี้เอาเป็นสีเขียวอ่อน แล้วก็เป็นสีเขียวเข้ม แล้วก็ปรับให้เป็นสีเขียวเข้มมากๆนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ผมก็จะใส่สีเขียวอ่อน ด้านบนพุ่มใหญ่ก็จะเป็นสีเขียวเข้ม ตรงนี้ผมก็จะเอาเป็น พุ่มหญ้าที่กำลังเหี่ยวแห้งนั่นเอง หรือไม่ก็เป็นพุ่มหญ้าสีเขียว หรือไม่ก็จะเป็นพุ่มหญ้าสีเขียวเข้มนั่นเองนะครับ ต่อไปในส่วนของพื้นหลังนะครับวาก็จะใช้สีฟ้า ในส่วนของด้านล่างนะครับ สามารถใช้สีเขียวได้เลยนะครับ เด็กๆ ก็คือให้ด้านล่างเนี่ยเป็น พื้นหญ้าสีเขียวนั่นเอง โอเคครับ ต่อไปครูอาร์ตจะใช้วงกลมนะครับ เปลี่ยนเป็นสีขาวทำเป็นก้อนเมฆนะครับ แบบนี้ วาดวงกลมซ้อนกันนะครับ เด็กๆ จะเห็นได้ว่าครูอาร์ตวาดวงเล็กวงใหญ่วงเล็กแล้วก็วงเล็กอะไรแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วครูอาร์ตก็จะวาดวงกลมไปอีกนะครับ ซ้อนกันแบบนี้ แล้วก็วาดวงไปอีกนะครับ อันนี้อันใหญ่ อันนี้อันเล็ก นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะทำการใส่ สีขาวเข้าไปนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวพื้นด้านล่างคุณครูอาร์ตขอปรับให้เป็นสีเขียวเข้มๆหน่อยละกัน นี้ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ต้นหญ้าตรงนี้นะครับ คุณครูอาร์ตก็จะใส่เป็นสีเขียว เป็น ต้นหญ้าตรงนี้นะครับ แล้วก็จะครูอาร์ตก็จะใช้สามเหลี่ยมนะครับ ว่าเป็นต้นหญ้าที่พื้นนั่นเอง เวลาเราทำงานเราก็ต้องใจเย็นๆนะครับเด็กๆ จะเห็นไหมว่าคุณครูอาร์ตมีสมาธิมากๆเลย เวลาที่คุณครูอาร์ตกำลังวาดรูปอยู่ ตรงนี้ด้วยมันตรงนี้มันโล่งๆนะครับ เราก็ใส่ต้นหญ้าเล็กๆเข้าไป แบบนี้ นี้ แบบนี้ คุณครูอาร์ต ใช้ลูกศรบนแป้นพิมพ์ขยับนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่สีเขียว คราวนี้คุณครูอาร์ตก็จะใช้สีเขียวอ่อนกับสีเขียวเข้มสลับกันเนาะ อันนี้ครูอาร์ตจะใช้สีเขียวอ่อนกับสีเขียวเข้มสลับกัน โอเคเรียบร้อยแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับผลงานของเด็กๆสวยเหมือนของครูอาร์ตไหมเอ่ย คุณครูอาร์ตหวังว่าเด็กๆจะตั้งใจในการฝึกวาดรูปด้วยโปรแกรม Paint กับคุณครูอาร์ตนะครับ สำหรับในสัปดาห์นี้นะครับคุณครูอาร์ตก็จะขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเด็กๆและสุดท้ายนี้นะครับเด็กๆอย่าลืมนะครับให้ผู้ปกครองถ่ายรูปผลงานของเด็กๆส่งให้คุณครูประจำชั้นและคุณครูอาร์ตก็จะรอตรวจผลงานของเด็กๆนะครับ โอเคครับสัปดาห์หน้าจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่เราจะได้เรียนวิชา Computer กันแล้วนะครับ ซึ่งสัปดาห์หน้าคุณครูอาร์ตจะมีคลิปวิดีโอพิเศษให้กับเด็กๆแน่นอนครับให้เด็กๆรอติดตามกันนะครับเด็กๆโอเคครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับเด็กๆบ๊ายบาย